ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต น้องปลานะครับ ปลาที่เราเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตหมาน้อยนะครับ มันเริ่มซนมากเลยครับดูดิครับ พวกรองเท้าผ้าใบนะครับ หรือว่าไม้กวาดนะครับ มันกัดหมดนะครับถุงเท้านะครับ ดูครับโอ้โหดูครับมันจะกัดมือผมด้วยครับดูครับดูครับ นี่ครับ3ตัวจอมซนนะครับดูครับ แต่เราจะเอาอาหารไปให้ปลาดุกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูปลานิลนะครับปลานิลนี่เริ่มโตแล้วครับ นี่ครับอาหารครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารปลาดุกกันนะครับ น้ำนี่เริ่มเขียวแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับโอ้โหอันนี้ตักไปไว้ บ่อนู้นบางส่วนนะครับ มันไม่ค่อยขึ้นเยอะๆเหมือนคราวที่แล้วนะมันยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ เริ่มโตแล้วครับปลาดุกนะครับ นี่ครับพวกเป็ดทั้งหลายนะครับ ฝนก็ตกนะครับ เมื่อคืนก็ตกมาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจัดการ เล้าอีกที จัดการคอกอีกทีนึงครับ เราจะทำรังไข่มันสูงขึ้นนะครับ คราวที่แล้วนี่คือไข่เสียเยอะมากนะครับฝนมันสาดนะครับ หลังคามันเก่าด้วยครับ มันรั่วนะครับ นี่ ให้อาหารปลายามเย็นครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาดุกใหญ่นะครับ ไม่รู้มันหนีไปหรือยังนะครับ อยู่ในร่องน้ำเลยครับ นี่ครับควายของเขาครับดูนะครับ ควายฝูงใหญ่นะครับนู่นครับเขาก็นอนไปเฝ้าควายนะครับ <laughs> ส่วนของผมอยู่นี่ครับ7ตัวนะครับ แล้วก็วัวอีก1ตัวนะครับมันอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆสักหน่อยครับ ไปครับ เป็ดไข่กากีเคมเบลนะครับ เดี๋ยวต้องแยกนะครับ แยกเพราะว่า ผมต้องเก็บไข่กินแล้วก็เก็บไข่ฟักนะครับ เราต้องแยกมันละ ต้องมีการบริหารจัดการใหม่นะครับ นี่ครับน้ำในเนี่ยครับ น้ำในคูของไส้ไก่นะครับ มันจะไม่ใช่ไส้ไก่นะครับ เป็นคู ไส้ช้างนะครับ <laughs> คูไส้ ของไส้ควายนะครับ ไส้ไก่มันจะเล็กกว่านี้นะครับ นี่ครับ ผมได้เขียนแบบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ผมจะขุดให้ดูครับ โดยใช้จอบเพียงเล่มเดียวนะครับ ขุดโคกหนองนานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูงัวกับควายนะครับ ตรงนู้นครับ เขาอยู่ด้วยกันยังไงนะครับทำไมมันไม่ทะเลาะกันนะครับ <laughs> วันนี้มาเร็วโอ้โหผู้ติดตามผมเองนะครับ ขนเริ่มยาวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะหาตังค์ไปจ้างเขาตัดก่อนครับ เดี๋ยวพาไปในเมืองเลยครับ พาไปร้านนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไอ้พวกไอ้ตู่ไอ้ป้อมนะครับ แล้วก็ อีเต้าหู้นะครับ เดี๋ยวพาไปหมดเลยครับ บริเวณนี้ไม่มากันแล้วนะครับ เป็ดนะครับ <laughs> นี่ครับ โล่งๆเลยน้ำเต็มนะครับ น้ำในบ่อควายนี่เต็มแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนควายหลุดนะครับ มันหลุดออกไปนะครับ นาเขาเนี่ยครับ แต่เขาก็ใจดีนะครับ ไม่ว่าอะไรนะครับ มันไปกินของเขาด้วยนะครับ กินข้าวเขานะครับ เนื่องไฟเนี่ยมันไม่วิ่งนะครับ ผมไม่ได้เช็คดีนะครับ ไฟไม่วิ่งไปตรงนู้นนะครับ พอ มันชนแล้วมันก็ออกไปนะ พากันออกไปข้างนอกนะครับ ไปลุยนาเขาฝั่งนู้นนะครับ แต่ พี่คุณอาเขาก็ใจดีนะครับเขา ไม่ว่าอะไรนะครับ เขาก็บอกว่า มีควายหลุดมาไหมนะครับ แต่ตอนนี้ก็เช็คดีแล้วครับเนี่ยครับมีไฟนะครับแปะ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 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคอกเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไม้มาล้อมให้หมดเลยครับ งัวหายแล้วเดี๋ยวล้อมคอกทีหลังนะครับ <laughs> ไปครับ ไปดูมัน มานี่มาเร็ว บริเวณนี้ครับยามเย็นนี่มันจะร่มดีมากเลยครับมันจะได้ร่มจากต้นสะเดาเนี่ยครับ แต่ในกล้องอาจจะย้อนแสงมันจะมืดๆนะครับ แต่มันไม่มืดนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับ กว้าว นี่ครับ เขาอยู่กันอย่างเงี้ยครับ อยู่ใครอยู่มันนะครับ <laughs> แต่งัวนี่มันจะกลัวควายนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของน้องลูแปงนะครับนะครับ โหเกือบจะขาดนะครับ น่าจะโดนลวดนะครับนี่ครับ น่าโดนลวดเกี่ยวครับ มันซนนะครับ ก็เย็บไม่ทันแล้วครับเนี่ยครับ แต่แผลเขาแห้งแล้วนะครับ ผมยาทาเบตาดีนเดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะเอายาม่วงกับเบตาดีนมาทานะครับยาม่วงที่ผมทาไก่ครับ มันรักษาได้ครับ โหเจ็บเลยน่าจะเจ็บหน้าดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับอาการของน้องลูแปงนะครับ ตัวนี้ก็สนตะพายเริ่มตึงแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลุงเข้ามาช่วยผ่อนสักหน่อยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยจะมีแล้วครับดูครับ นี่น้องกำไลอยู่ตรงนู้นครับน้องกำไลทองนะครับ ตัวแม่มาลีนี่ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ยังไม่ออกสักทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็รอดูต่อไปนะครับ ออกมา ก็ บางทีอาจจะเห็นบางทีอาจจะไม่เห็นตอนออกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นอนเฝ้านะครับ อาจจะเป็นแบบแม่ชบานี่ก็ได้นะครับ เช้ามา อีกกำไรมันก็เดินอยู่ในคอกเลยนะครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปดูปลากันบ้างครับ มันนี่ก็ตามตลอดเลยนะครับ ดู ผู้ควบคุมนะครับ ผู้ควบคุม อันนี้มา เร็ว นี่ครับเรามาดูบริเวณนี้มันจะมีปลาดุกใหญ่นะครับ กับปลาทับทิมนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อวานน้ำตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับเนี่ยครับ ไหลออกไปตรงนี้ครับ ไหลออกไปนาของลุงข้างๆนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไปดูข้างหน้าดีกว่าครับดูข้างหน้า น้ำเขียวดีมากเลยนะครับ น้ำไม่ขึ้นมานะครับไม่ขึ้น นะครับเดี๋ยวเราไปดูสระข้างบ้านริมน้ำกันดีกว่านะครับสระนู้นมันจะใหญ่แล้วก็มีปลาเยอะกว่านะครับ น่าจะแอบอยู่ในเนี่ยครับแต่มันยังไม่ขึ้นครับเนี่ย เริ่มขึ้นมาแล้ว หรือว่าต้องดีดล่อมันก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวดีดล่อมัน แบบนี้ครับสมัยปักเบ็ดนะครับสมัยก่อนนะครับเวลาเอาเขียดใส่ก็ดีดอย่างนี้ครับ ไม่มานะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูปลากันนะครับลุงศักดิ์จะหว่านนะครับ มาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับปลานิลครับ ปลาสวายนี่ก็โตไวพอได้นะครับ ที่ผมเอามานี่น่าจะ เนี่ยครับวันที่4ที่5เนี่ยน่าจะครบเดือนหนึ่งนะครับ
ตัวใหญ่ไว
มาแล้วปลานิลครับปลาดุกพวกอะไรนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ ตรงนี้ครับปลาดุก ปลานิลปลาดุกปลานิลปลาสวายครับปลาช่อนก็มีนะครับนี่ครับ ดูปลาครับดูปลาครับดู แต่สระข้างหลังนี้ไม่ได้กินอาหารเลยนะครับก็คือเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ก็ผักตบชวาผักบุ้งไปปลูกไว้นะครับ มันจะมีตัวดำๆเนี่ยหนึ่งตัวนะครับปลานิลนะครับปลานิลน่าจะปลานิลแท้นะครับตัวดำนะครับ นอกนั้นจะเป็นพวกเนี้ยใสๆนะครับปลานิลนะครับ เต็มเลยครับปลาดุกอยู่นะปลาดุกจะอยู่ข้างๆนะครับปลาดุกนะครับ เนี่ยสวายเนี่ยตัวสวาย ปลาดุกนี่ผมไม่ได้เอามาปล่อยนะครับก็คือมันมีอยู่นี่อยู่แล้วนะครับ มันน่าจะออกลูกออกหลานนะครับเพราะว่าคราวที่แล้ว มันอยู่ในเนี่ยครับแล้วเราออกไม่หมดนะครับปลาดุก มันมาเองนะครับมาตามคลองข้างหน้าเนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ยครับ รูจากข้าง ผมฝังท่อไว้นะครับจากนี้ไปเนี่ย แล้วก็มุมนู้นนะครับฝังจากเนี่ยออกไปนู่นนะครับติดกับคลองไส้ช้างของผมเองนะครับ
กวนนี่พอกินพริกเยอะ
มาแล้วครับปลานิลตัวเท่าฝ่ามือนะครับเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวมันก็จะออกลูกออกหลานนะครับผมก็ยังไม่จับกินนะครับ
เต็มเลยดิ โอ้โหมากินใกล้หน้าดูเลย ไม่กลัวแล้วเว้ย ไม่กลัวแล้วเว้ย
ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชม น้องควายน้องวัวนะครับ แม่ควายแม่วัวแล้วก็อาการของน้องลูแปงนะครับแล้วก็มาชมปลานะครับ แล้วก็อัปเดตหมาน้อยด้วยนะครับมาชมปลานิลนะครับเรามาให้อาหารปลากันนะครับแล้วก็ปลาดุกนะครับในบ่อที่แล้วนะครับอันนี้ลูกปลานี่เต็มเลยนะครับนะครับลูกปลาน้อยนะครับเนี่ยมันน่าจะออกลูกออกหลานกันแล้วครับนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม